สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ห้านะคะ พรุ่งนี้วันที่หกนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่อุปสมบท พ่อปู่สามแปดแปดร่างของพ่อปู่ศรีสุทโธอนันตนาคราชนะคะ สาวดำก็จะขออาราธนา อาองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุทโธซึ่งท่านจะ มาอาสอน ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ลูกศิษย์ลูกหาสายยานของท่านก็คือ ให้ทุกๆท่านได้ฟังธรรมะจากพ่อปู่นะคะ ลูกขอกราบอาราธนาพ่อปู่ค่ะ
จะพูดให้ถูกระบบ เวลาเวลาเราจะอาราธนาหรืออะไรทุกอย่างเราต้องก็ว่าขอขอกราบอาราธนา
ขอกราบ
องค์เจ้าปู่เพื่อมาโปรดสรรพสัตว์
<laughs> ค่ะ
มาคลี่คลายกรรมให้มนุษย์เพื่อแสดงธรรมให้มนุษย์
ครับ
เอ๊ะ
ค่ะ ค่ะพ่อปู่ลูก
วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่ทั้งวัน
วันที่วันที่ห้าค่ะ
โอ้วันที่ห้าแม่ห้วยมาสร้างว่าจะรู้เสด็จบอกสองสี่บนนอกบัตรบนไฟระบาด
จ้า ลูกก็ยังงงว่าวันที่ห้าค่ะวันที่ห้ามกราสองห้าหกห้าจ้ะพ่อปู่
วันนี้วันที่ห้า วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันบวชของร่างแล้วพ่อปู่วันนี้คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงสายยานของพ่อปู่ทุกๆคน คิดถึงผู้ที่ยังศรัทธาอยู่ ผู้ที่ยัง ผู้ใดที่เป็นบัวพ้นน้ำแล้วก็จำธรรมะขั้นพิเศษของพ่อปู่จะเอามาแก้จิตแก้กายแก้ใจให้ลูกหลานเอาทั้งโซ่เอาทั้งธรรมะไปเพื่อรักษาใจ เป็นยาบำรุงชนิดหนึ่งบำรุงทั้งภายนอกและบำรุงทั้งภายใน สิ่งใดที่พ่อปู่พูดไปก็คือ ไม่ได้ด่าตัวท่านนะด่าของด่ากิเลสของท่าน ด่าความอยากของท่าน ให้ท่านใสขึ้นให้ท่านสว่างขึ้น ไม่ต้องไป ลูกหลานทั้งหลายจงจำใครจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอแต่ตัวเราดีตัวเรามีศีลมีธรรมตัวเราไม่ด่างพร้อยเออนั่นแหละดี เออไม่ต้องเอาความคิด ไปอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกับของสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกนี้ ไม่ใช่ของของใครหรอกที่อยู่บนโลกนี้ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเรือหรือว่าเป็นนานาวัตถุก็ดีเป็นมรดกก็ดีมีร้อยล้านพันล้านก็ดีก็ไม่ใช่ของเรา มันมันเป็นของสมมติเฉยๆเราก็ต้องเอาจิตเอาใจไว้อยู่กับตัวเรา ตัวเรานี่แหละจะเป็น แรงพานำตัวเองให้ ให้สูงขึ้นขึ้นไปยิ่งขึ้นไปถ้าเราเอา จิตเอาใจเรานี้ ถ้าพูดว่าเราเอาจิตเอาใจของเรานี้ไปใส่กับบุคคลอื่นนี่ เอาไปยึดติดกับบุคคลอื่นเอาไปเจาะจง เอามาฝังจิตฝังใจมันก็ จิตใจเราก็ไปอยู่กับคนอื่น ทุกข์กับคนอื่นบัดนี้ทุกข์กับคนอื่น บางทีก็ทุกข์กับบ้านกับเรือนทุกข์กับที่อยู่ที่อาศัย กลัวบ้างกลัวโอ้ยบ้านกูอย่างงู้นอย่างเงี้ย กูเลยของกูมีแต่ของกูอย่างเดียว อะไรก็ของกูของกู ตายไปเนี่ยพอตายไปแล้วก็เลยเป็นอะไรนั่นของกูของกูที่งอย งอยอยู่บนบ้านนะที่มันร้องขายตัวนุเขาน่ะนะ เออมันนั่นแหละมันบอกว่าของกูนานี้ก็นากูบ้านกูเรือนกูรถกู มีแต่ของกูหมดเอาไปมากุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกู นี่แหละเลยพ่อปู่เลยสอนให้สายยานของพ่อปู่ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันบวชของร่างแล้วพ่อปู่ก็ คิดถึง คิดถึงสายยานก็เลยได้ลงมาพอดีได้ลงมาพูดมาคุย มาเออมาจมก็ว่าได้หรือว่ามาแสดงธรรมก็ว่าได้พูดได้สองระบบ เออ มาทั้งเทศทั้งจม ทั้งแสดงธรรม พ่อปู่พูดไปแต่มันขัดกิเลสกูแท้ๆกูพอพอใจให้พ่อปู่แท้ๆว่าสันมาสร้างว่าเนี่ยแสดงธรรมแทนที่จะโอ้ยน้อมก็ไปสู่จิตสู่ใจน้อมจิตน้อมใจ เออมันมีหลายสายเออ มันมีหลายสายมนุษย์นะ สายหนึ่งมุ่งทางปฏิบัติธรรมสายหนึ่งหาโชคหาลาภอีกสายหนึ่งสีสีหาเหตุ หาเหตุใส่ตัวเสียกเลี้ยงของชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าสายสายหาเหตุหาเหตุใส่ตัว เออเพราะว่า โอ้ยสวรรค์นรกสวรรค์นรกนี่ไม่มีจริงหรอกคุณว่า กูตายไปก็แล้วแล้วไปหรอก เอาตายไปก็แล้วแล้วไปโอ้ยถ้าตายไปแล้วมันไม่แล้วที่มันงานเข้า มันงานเข้าสุดใหญ่เลยเป็นห้าร้อยชาติหกร้อยชาติเป็นร้อยชาติก็ว่ากันไป ตามเนื้อหาสัจธรรม นี่ล่ะพ่อปู่ก็เลยมาได้มาแสดงธรรมะ ให้ลูกหลานได้ฟังพอหอมปากหอมคอ หลังจากที่ได้ผ่านปีใหม่ไปไม่ค่อยจะได้ลงมา ปี ปีใหม่บางคนก็ บางคนก็สวยบางคนก็ดวงดี เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเอง จะดวงดีหรือไม่ดีเราต้องช่วยตัวเองการวิธีการช่วยเหลือตัวเองก็คือไหว้พระสวดมนต์ มัน มันเจริญเมตตาไว้สูงสูง เมตเมตตาพรหมวิหารสี่อยู่ในจิตอยู่ตลอด มองคนอื่นให้มองด้วยความเมตตาความสงสาร อย่ามองด้วยความอาฆาตพยาบาท มึงอาฆาตกูกูอาฆาตมึงไม่จบไม่สิ้นกันสักทีเอามานี่เอาไปเอามาก็ จะทำให้ตัวเองต้องด่างพร้อยด่างพร้อยกับความคิดด่างพร้อยกับอารมณ์ ตัวที่อารมณ์นั่นแหละ ตัวที่อารมณ์ ความร้อนความร้อนเราก็รู้หนาวก็รู้ เราก็รู้จัก ตั้งใจจิตปล่อยวางจิตปล่อยวางใจไปตามเนื้อหาสัจธรรม วันนี้พ่อปู่ วันพรุ่งนี้ก็บวชร่าง ไอ้ที่จะคิดอะไรจะทำอะไรทุกอย่าง พ่อปู่รู้หมดแต่ว่า ขึ้นอยู่ว่าพ่อปู่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้น บางทีมันก็ไร้สาระ ถ้าพูดไปแล้วมันก็เศร้าหมอง ถ้าว่าบุคคลนั้น เขายังไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เขาก็เศร้าหมองของเขาถ้าเราพูดไป ว่าเพื่อจะเขา ของเขาก็จะทำกรรมเพิ่มขึ้นไปอีกถ้าเราพูดไปแล้ว นี่แหละสาเหตุอย่างนี้แหละพ่อปู่เลยไม่พูดแบบตรงๆบางสิ่งบางอย่างพ่อปู่ก็เลยไม่พูด แต่รู้อยู่แต่ไม่พูด ถ้าพูดไปแล้ว ต่อท่านแล้ว ท่านก็จะขุ่นมัวไป ท่านก็จะขุ่นมัวแล้วท่านก็ ป่านนี้คิดไม่พอใจเกิดขึ้นเลยอยู่ในจิตเอ้าสร้างกรรมเพิ่มเข้าไปอีกแล้ว แทนที่ฟังฟังธรรมะ จะได้แสงสว่างได้กรรมเพิ่มเข้าไปอีกด้วยความไม่พอใจทำไมถึงว่าด้วยความไม่พอใจก็ไปเบาคัดกิเลสเพิ่นนี่แล้วจังได้หัวแตกอยู่เสมอ อาจารย์เพิ่นแสดงธรรมมันเป็นแนวนั้น โอ้มึงบอกว่า กูยังกูบอกว่าปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์ก็กูเนี่ยกูจะลวกผักไปวัดสุมือมันว่าเมื่อต้องฆ่าสัตว์ดอกปลากับผู้ใดสันนอดปลาแล้วนั่นนั่นแหละเขาเที่ยงธรรมากลับ แต่เราต้องพิจารณาให้มันละเอียด พิจารณาให้มันละเอียดเราจะทำอะไรก็ช่าง ในที่ขณะเราทุกอย่าง เราของเราจะจะทำกิจ อะไรทุกอย่างก็ดีเออ ทำทำมาหากินต่างๆนานาก็ดีนานารับประการก็ดี หรือจะอยู่ ทำมาค้าขายอะไรทุกอย่างก็ดี
ขออนุญาตค่ะพ่อปู่แป๊บเดียวได้ไหมคะ
เราอยู่ด้วยความสว่าง เราเราอยู่ด้วยความสว่าง ธรรมธรรมะที่พ่อปู่ได้นำมาสอนให้เราบรรดามนุษย์นี่ คือธรรมะของพระศาสดาเพราะว่าเราทำถ้าเราไปทำโยๆแย่ๆทำลองๆแรงๆเนี่ยทำทำกับกลายเป็นเล่นนี่ โอ้ยมันก็เพี้ยนนั่นแล้วต่อไปมันจะทำให้ตัวเองต้องไม่ตรงต่อพระนิพพาน เพราะตามอารมณ์ของตนเองไป จิตจิตจิตก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานี่เราของเราต้องรู้ เราพ่อปู่ก็เลยแนะนำว่าอย่าไปใส่อารมณ์ อย่าไปใส่อารมณ์กับคนอื่นอย่าไปใส่เด็ดขาดอารมณ์ อย่าไป เอาความคิดไปอยู่กับคนอื่น จะไปอยู่กับบ้านกับเรือนเอาอยู่กับตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องส่งจิตออกนอกให้อยู่กับตัวเองอยู่กับกายตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องส่งจิตออกนอกหรอก เอาไว้อยู่ในกายในจิตของตนเองนี่แหละ บางทีก็แวบเดียวนู่นแหละคือถึงกรุงเทพบางทีก็นู่นอยู่อยู่อะไรนู่นโอ้ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้พุ่นมันว่าไปพุ่นแล้วบัด บัดอีกหน่อยหนึ่งจังหวะหนึ่งก็ไปอีกปุ๊บ โอ้ยจะแม่นอีนั่นจะแม่นมันพอดีครับ มันจะแม่นมันเบาบ่มวนครับมักนั่นมักนี่มันไปแนวนั้นบัดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคือตัดปัญหา ไม่ต้องคิดอะไรเอาจิตไว้ในกายคิดแต่เรื่องงานเรื่องการของเราเท่านั้น อารมณ์ไหนที่ไม่ดีอยู่ในจิตในใจเราก็วางเราก็ตัดลงเราดับลงเสียแล้วก็เรียกว่าผู้ผู้ที่ เอ่อผู้อยู่เหนือเหนือที่อารมณ์แล้ว เหมือนเหมือนองค์พระอริยเจ้าองค์พระอริยบุคคลนี่แหละ ท่านอยู่เหนือสมุติทั้งปวงแล้วท่านอยู่เหนืออารมณ์แล้ว ไม่ต้องรอไปบอกว่าหนูที่ฉันนางนั้นนางนี้ คนนั้นคนนี้ ต้องรอไปนั่งสมาธิซะก่อนถึงของของถึงจะตัดอารมณ์ได้ ขณะคุณขณะลูกขณะหลาน ที่กำลังที่จะทำการทำการอยู่นี่ เราก็นำธรรมะของ ของพ่อปู่ศรีสุโธนี่ ไปประพฤติปฏิบัติแล้ววางจิตวางใจเลยบรรลุในขณะทำงานนั่นแหละ เออจะดำนาก็สร้างจะทำอะไรทุกอย่างเลยทำมาค้าขายอะไรกำลังตามส้มตามขาย เอาธรรมะพ่อปู่ไปประพฤติปฏิบัติวางวางกายวางจิตทันบรรลุพืช เป็นพระอริยบุคคลพระโสดาบัน วางจิตวางใจได้ ไม่ต้องรอว่าเออไปพุทโธซะก่อนไปธัมโมซะก่อนไปสังโฆซะก่อน พุทธ พุทโธธัมโมสังโฆนี่แค่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่แค่ว่าให้จิตตัวเองเป็นสมาธิเท่านั้น ให้จิตตัวเองเป็นสมาธิเท่านั้นพุทโธธัมโมสังโฆนี่ เออเป็น เสาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆ ให้จิตเราเป็นสมาธิเขาเรียกว่าเลยว่าให้พุทโธเออบางคนก็สัมมาอรหัง เออบาง บางคนก็ยุบหนอพองหนอก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนแต่ละองค์แต่ละท่านแต่ว่าบทสรุปลงมาที่เดียวกันหมด จบที่เดียวกันหมดตัวนี้ฟันธงได้ง่าย แต่ว่าสำหรับพ่อปู่แล้ว คือพ่อปู่เน้น เน้นเน้นเน้นที่จิตใจอย่างเดียว เน้นเอาที่ใจอย่างเดียว เพราะว่าใจบรรลุ ใจ ของของใจของใจได้รับธรรมสว่างเขาเรียกว่าใจบรรลุ บรรลุเห็นในสิ่งที่ความเป็นจริงลูกหลานทั้งหลาย จะลูกหลานทั้งหลาย เเดี๋ยวนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วขอจำเอาธรรมะของพ่อปู่ไปประพฤติปฏิบัติเอาเพื่อใช้ใน ในครอบครัวหรือเพศบรรพชิตก็ดีหรือเหล่านักบวชก็ดี จงจำธรรมะของพ่อปู่ไป เพื่อ เอาไปประพฤติปฏิบัติ เดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านก็จะดีเองเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็จะพบหนทางอันแสงสว่างเอง นี่เราพ่อปู่ก็ขอฝากธรรมะ ให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหา ให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาจากนาทีแล้วนะ กี่นาทีแล้วนะ
สิบใกล้สิบสี่จ้ะ
ว่ามาสร้างว่าสิบสี่ คนนั่นแหละพ่อปู่ก็ขอฝากธรรมะไว้ให้ลูกให้หลานทุกๆคน ให้ทุกๆคน เอา เอาให้มันชนะใจตนเองให้ได้ เอาให้มันซะเออชนะตนเองให้ได้ เอาให้มันผ่านพ้นให้มันพบหนทางแสงสว่างเด้อลูกหลานทั้งหลายเอ้ย ให้มันพบหนทางแสงสว่าง เดี๋ยวพวกลูกพวกหลานจะได้ดีเอง นู่นแหละไปเจอกันนู่นแหละ เออไปเจอกันอยู่ในภาคทิพย์นู่นแหละ อ่าพ่อปู่ก็ขอ ฝากธรรมะไปเล็กๆน้อยๆปีปีเก่าต้อนรับปีใหม่พ่อปู่ก็ขอให้ลูกหลานทุกๆคน สู้ของสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจริญ และทางโลกและทางธรรม ขออย่าได้เก็บอย่าได้จนอย่าได้ไข้อย่าได้ป่วยได้เป็นขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ